สมเด็จพระบุรพกษัตริย์ไทยแต่โบราณกาลมา ไม่ทรงสาปแช่งผู้ใด นอกจากผู้ล้างผลาญชาติ ขายชาติ ปล้นชาติ ฉ้อราษฎร์บังหลวง เพราะทรงมีพระบุญญาฤทธิ์ ที่คำสาปแช่งนั้นจะสำลิดผลเสมอ ในยุครัตนโกสินทร์ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เคยทรงแช่งพวกคนวัด ที่ทำให้ภาษาไทยวิบัติ ว่าใครทำเช่นนั้น ก็ขอให้หัวล้าน ครั้นมาถึงสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พวกเจ้าเล่ห์โกหก ปริ้นปล้อน กระทำการทุจริต ใช้อิทธิพลและอำนาจ จนกระทั่งกฎหมาย ไม่สามารถจัดการคนพวกนี้ได้ เพราะได้ครอบงำกระบวนการยุติธรรมไว้อย่างแน่นหนา ดังนั้นจึงมีแต่อำนาจแห่งกรรมเท่านั้น ที่จะลงโทษคนชั่วเหล่านั้นได้ เหตุนี้จึงจำเป็น ต้องทรงใช้พระบารมีธรรม และพระบุญญาฤทธิ์แห่งพระมหากษัตริย์ สาปแช่งให้มีอันเป็นไป คือให้ชิบหายไหววอด ก็ได้เห็นกันอยู่แล้วว่า พระสยามเทวาธิราช และเทพยดาผู้รักษาแผ่นดิน ปกป้องคุ้มครอง ขอบคันธสีมาราชอาณาจักรนี้ก็ได้บำรุง จำเริญให้คำสาปแช่งนั้นสำลิดผล ดังที่เห็นกันดีอยู่แล้ว และคำสาปแช่งนั้น ก็ยังคงมีผลอยู่ในปัจจุบันนี้ด้วย ในหลวงทรงมีพระราชดำรัส เมื่อปี 2546 ถ้าทุจริตแม้แต่นิดเดียว ก็ขอแช่งให้มีอันเป็นไป และวันนี้จะขอพูดเรื่องดวงเมืองไทย เกี่ยวกับคำสาปแช่ง ระวังความชิบหาย พระโหรา กล่าวสรุปบูชาฤกษ์ และพระมหาราชครู อ่านกระแสพระราชโองการตามพระมหานคร ขุนโหรเริ่มประกอบพิธีกล่าวอุทิศเทพสังหรณ์ อัญเชิญก้อนดินซึ่งพลีมาแต่ทิศทั้งสี่แห่งพระนคร กระทำให้เป็นก้อนกลม ดุจลูกนิมิต ลงสู่ก้นหลุมเป็นลำดับกันไป เริ่มแต่ทิศบูรพา ทักษิณ ปัจฉิมและอุดร จากนั้นนำแผ่นดินเลขยันต์ สำหรับรับรองหลักวางลงบนก้อนดินทั้งสี่ก้อนนั้น ส่วนภายในก้นหลุมนั้น ก็ได้ตกแต่งให้เรียบร้อย กรุด้วยผ้าขาวสะอาดบริสุทธิ์ ดาดไปด้วยใบไม้ อันเป็นมงคล9ประการ โปรยปลายแก้วนพรัตน์ไว้เรียงรายโดยรอบขอบปริมณฑลภายในก้นหลุมนั้น ขณะที่ได้พระฤกษ์พระโหรา ยำค้องบอกกำหนดพระฤกษ์ สี่พราหมณ์ เป่ามหาสังแกว่งบันดอก เจ้าพนักงานประโคมดุริยางค์แตรสังและพินพาท เจ้าหน้าที่ประจำยิงปืนใหญ่ เป็นมหาพิชัยฤกษ์ เริ่มพระราชพิธีอัญเชิญเสาหลักเมือง ลงสู่หลุม โดยวางไว้บนแผ่นศิลายัน ทันทีนั่นเองก็เกิดปรากฏการณ์เป็นมหัศจรรย์ขึ้น โดยปรากฏว่ามีงูตัวเล็กๆ4ตัว ปาฏิหาริย์ลงไปอยู่ในหลุมนั้น และก็บังเอิญ บันดาลให้ทุกคนที่ไปร่วมชุมนุมประกอบพิธีอยู่ณที่นั้น ได้เห็นงูในขณะที่เคลื่อนเสาหลักเมืองนั้นลงไปในหลุม ซึ่งเมื่อก่อน ที่จะยกเสาลงสู่หลุมนั้น หากปรากฏว่ามีงู4ตัวดังกล่าวนั้นไม่ และก็หมดโอกาส ที่จะแก้ไขประการใดๆได้ทั้งสิ้น เพราะเมื่อตอนที่เห็นงูนั้น เป็นขณะที่เสาได้เคลื่อนลงหลุมแล้วจึงจำเป็นจะต้องปล่อยให้เลยตามเลยไป โดยปล่อยให้เสาลงไปในหลุม และกลบดินให้แน่น ทำให้งูทั้ง4ตัวนั้น ต้องตายอยู่ภายในก้นหลุมนั่นเอง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ฝังเสาหลักเมืองนี้ ได้อย่างพระวิตกให้แก่สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าเป็นอันมาก ทรงเรียกประชุม เหล่าเสวกามาตย์ราชบัณฑิตปุโรหิตาจารย์ พระราชาคณะ และบรรดาผู้รู้ทั้งปวง มาร่วมประชุมวิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่บังเกิดขึ้นครั้งนี้ว่า จะเป็นมงคลนิมิต หรืออวมงคลนิมิต บรรดาผู้รู้ทั้งปวง ต่างก็ให้ความเห็นสอดคล้องต้องกันว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ จัดว่าอยู่ในจำพวกอวมงคลนิมิต แต่ก็ไม่สามารถจะชี้ลงไปได้ว่า ผลจะปรากฏออกมาในทำนองใด นอกจากจะลงความเห็นว่างูเล็กทั้งสี่นั่นแหละ จะเป็นมูลเหตุนำความอวมงคลให้แก่บ้านเมือง แต่ก็เหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นการบอกกล่าวของเทพพยดาฟ้าดิน ขึ้นมาในระยะนั้น โดยเกิดฟ้าผ่าไฟไหม้พระที่นั่งอมรินทร์มหาปราสาท ทำให้ทรงพระราชวินิจฉัยออกมา ว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์เมือง โดยที่เทพพยดาบันดาลให้เกิดฟ้าผ่า จนไฟไหม้พระมหาปราสาท ตามธรรมดาต้องเสียเมืองก่อน จึงจะเสียมหาปราสาท คราวนี้ ได้เสียพระมหาปราสาทไปแล้วเท่ากับเสียเมืองไป เพราะเหตุที่ชะตากรุงเทพมหานครในระยะเริ่ม ตั้งแต่ฝังเสาหลักเมืองมานั้น ชะตาเมืองอยู่ในเกณฑ์ร้ายถึง7 ปี 7 เดือน เป็นอันเสร็จสิ้นพระเคราะห์เมืองไป และจะถาวรลำดับกษัตริย์ไป 150 ปี คนไทยทุกคนที่อยู่ในกรุงเทพหรือเคยเดินทางมากรุงเทพ ก็คงจะได้พบได้เห็นศาลเจ้าหลักเมือง ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเป็นประธานในการทำพิธีฝัง ตามคัมภีร์ของคนไทยที่ชื่อว่า คัมภีร์พระนครฐาน แต่สำหรับคนธรรมดาสามัญทั่วไป หรือเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ทุกวันนี้ นับจำนวนล้านล้านคน อาจจะไม่เคยทราบว่าการทำพิธีฝังเสาหลักเมืองในวันนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดา พิลึกพิลั่นและมีเหตุการณ์อันประหลาดมหัศจรรย์มากมายเพียงใด หรือคนโบราณเขาได้ทำกันอย่างไร และมีอะไรประกอบขึ้นมาบ้าง ก่อนที่จะมาเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่มีความสำคัญและศักดิ์สิทธิ์ จึงสามารถทำให้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า ทรงทำนายทายทักออกมาได้ว่า นับตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน ปี 2325 เป็นต้นไป ระบอบการปกครองของไทย จะต้องเปลี่ยนจากระบบราชาธิปไตย ไปเป็นประชาธิปไตย อย่างที่ปรากฏอยู่ในทุกวันนี้ และที่ยิ่งไปกว่านั้น การเปลี่ยนแปลง ในวันทำเสาหลักเมืองนั้น ทุกคนที่ร่วมชุมนุมทำพิธี ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า และบรรดาชีบรรดาสงฆ์ฐานันดรสูงสุดของประเทศ ได้เห็นเป็นประจักษ์พยานว่า มันมีสิ่งบอกเหตุว่าจะต้องเกิดขึ้น เพราะในหลุมลึกที่ฝังเสาหลักเมืองที่กรองก้นหลุม ไว้ด้วยผ้าขาว และสรรพคาถาอาคมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนั้น เมื่อเวลานำเสาลงหลุมเสร็จ และกำลังจะกลบด้วยดิน ตามปกตินั้น ทุกคน ก็ได้เห็นว่ามีงูเล็ก4 ตัว ลงไปนอนเล่นอยู่ในหลุม โดยที่ไม่มีทางแก้ไขอะไรได้ นอกจากถมให้ตายลงไป และงูตัวนั้น โบราณหรือกษัตริย์ของกรุงรัตนโกสินทร์ ท่านทรงทราบว่า มันบอกถึงการสิ้นสุด ของระบบราชาธิปไตยของคนไทย ว่าการสิ้นสุดของระบบนั้น จะเกิดจากการถือกำเนิดของเชื้อพระวงศ์4 พระองค์ของกรุงรัตนโกสินทร์ และเหตุการณ์ก็เป็นจริง เพราะว่าหลังจากนั้น มาถึงวันที่ 24 มิถุนายน 2475 เป็นวันที่ครบ 150 ปี จากการที่ฝังเสาหลักเมือง และการตายของงูทั้ง5 ตัวนั้นเหมือนกันนัด ในระยะนั้นเจ้านายสี่พระองค์เป็นผู้รับผิดชอบกิจการของบ้านเมือง ทั้งฝ่ายนอกฝ่ายใน คือ 1. พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว 2. สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิต และ 3. กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน และ 4. สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร ซึ่งทุกพระองค์ทรงมีพระราชสมภพในปีเดียวกันทั้งสี่พระองค์ คือปีมะเสงซึ่งหมายถึงงูเล็ก หรืองูทั้งสี่ตัว ที่ตายอยู่ในหลุมฝังเสาหลักเมืองวันนั้น ดวงชะตาเมืองที่จัดทำขึ้นวันนั้น มันมีอาถรรพ์และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของคนไทยโบราณ และมักแสดงให้เห็นเป็นประการแรกที่พิสูจน์ได้ สมัยเจ้าฟ้าทั้งสี่พระองค์ หรือคนโบราณรู้ดี ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น หรือไม่เกิดหรือจะสิ้นอายุ 150 ปี อายุพระนคร ตามที่พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงให้คำทำนายไว้นั้น ตามประเพณีไทย ก็ต้องไปทำบุญแก้เคล็ดหรือสะเดาะเคราะห์ เพราะฉะนั้นเจ้าฟ้าทั้งสี่พระองค์นี้ ก็ได้ร่วมกันสร้างตึกขึ้นหลังหนึ่งที่เรียกว่า ตึกสี่มะเสงที่บริเวณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์หรือที่สถานสาวภาทุกวันนี้ การที่จะคาดหมายว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างไร ของคนโบราณ อย่างที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า ท่านทรงทำนายไว้นั้น ความจริงไม่เพียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเท่านั้น แต่ตามประเพณี ก็จะดูกันจากดวงชะตาเมือง ซึ่งโหรไทยหรือนักศึกษาโหราศาสตร์ไทยทุกคน ก็จะรู้กันดีว่า เอาอะไรมาทำนายทายทักกันอย่างไร อย่างไรก็ตามเรื่องของขนบประเพณี ในการสร้างบ้านสร้างเมือง หรือหลักการสร้างบ้านสร้างเมือง ตามพิธีนครฐานนั้น เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์108ที่จะต้องการ2ประการคือ 1. จะต้องมีอาถรรพ์หรือคำสาปแช่งนานาประการ ที่จะป้องกันเสนียดจันไร หรืออันตรายทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นแก่บ้านเมือง ผู้ใดที่ไม่หวังดี หรือได้กระทำความชั่วให้เกิดเหตุร้ายแก่บ้านเมือง จะต้องวินาศชิบหายไป อริราชศัตรู หรือผู้ไม่หวังดีต่อบ้านเมือง ที่กระทำการอันเป็นโทษต่อบ้านเมืองนั้น จงแพ้ภัยแก่ตัวเอง และจะประสบความวินาศชิบหายไป และประการที่สอง ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลไม่ให้ผู้คนอดอยาก และได้รับเวรภัยใดๆ ให้ประสบแต่ความสมบูรณ์พูนสุขทางบ้านเมืองทั้งสี่มุมเมืองของกรุงเทพมหานครนั้น คนโบราณเล่ากันต่อไปว่า ได้มีการฝังอาถรรพ์ไว้ทางทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และตะวันตก เพื่อป้องกันความชั่ว และคนที่มีความประสงค์ร้ายต่อบ้านเมือง จะได้มีโอกาสเข้ามาพ้นจากมุมที่ท่าน ฝังอาถรรพ์เหล่านั้นไว้เป็นอันขาด และว่ากันว่าคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางคาถาอาคม หรือเครื่องรางของขลัง แน่นขนาดไหนก็ตาม เพียงแต่เดินผ่านมุมเมืองทั้งสี่มุมใดมุมหนึ่งเข้ามาก็ ท่านก็ว่าวิชาอาคมทั้งปวงก็จะเสื่อมคลายหมด ไม่ว่าจะชื่อเณรแอหรืออาจารย์กู้และหลวงตาอะไรก็ตาม ในชีวิตก็จะหมดสิริมงคลทำมาหากินไม่ขึ้นเอาทีเดียว และที่มีการบอกกล่าวกันว่า ได้มีการฝังอาถรรพ์ไว้ทั้งสี่มุมเมืองในวันนั้น ก็เป็นเพียงการรับรู้และบอกกล่าวกันมา แต่ความจริงที่ทำอย่างแน่นอนก็คือ การอัญเชิญท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เข้ามาประกอบพิธีด้วย ท่านว่า และให้ปลูกโรงศาลโรงพิธีขึ้นใกล้ๆกับหลุมที่จะขุด เพื่อจะปักเสาหลักเมืองนั้น ตั้งศาลจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศขึ้นสี่ศาล ซึ่งอาจจะเป็นการฝังอาถรรพ์ทั้งสี่มุม ที่บอกกล่าวกันมาก็ได้ เช่นเดียวกันกับเจ้าขุนมูลนายหรือผู้ปกครองบ้านเมืองที่คิดว่า ตัวเองคือพระเจ้าที่อยากจะทำอะไร ตามใจตัวเองก็ทำได้นั้น ก็ไม่เคยมีใครประสบความสำเร็จ นอกจากความวิบัติชิบหายน้อยมาก ตามกรรมตามเวรของแต่ละคน และก็ได้พิสูจน์กันมาแล้วเป็นลำดับ เฉพาะอย่างยิ่ง ตั้งแต่หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นต้นมา ดูเหมือนจะอยู่ตายพร้อมกับเสียงบาป เสียงสาปแช่งของผู้คนไม่มากก็น้อย หรือเอากันว่าโอกาสที่จะตายดีกันอย่างสามัญชนกันนั้น ก็มีน้อยกันเลยทีเดียว ตัวอย่างคณะ ผู้เปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งคนสำคัญล้วนแต่ดื่มน้ำพระพิพัฒน์สัตยากันมาแล้วทั้งนั้น และเมื่อปฏิวัติ ก็ได้รับการพระราชทานอภัยโทษ แล้วทุกคน ก็แตกกระสานซ่านเซ็นกันไปเกือบทุกคน และเท่านั้นยังไม่พอ ยังพยายามติดตามจองล้างจองผลาญกันอย่างไม่ลืมหูลืมตาเอาด้วย ไม่ว่าจะเป็น พระยาทรงสุรเดช พระยาสอนสิทธิสงคราม และคนอื่นๆ แม้แต่จอมพลป.พิบูลสงครามเอง ทุกคนใช้ชีวิตสุดท้ายด้วยความทุกข์ยาก และตายไม่ดีกันทั้งสิ้น แม้แต่หลวงประดิษฐ์มโนธรรม แม้จะทำบุญกุศลและสร้างกิตติยศให้แก่บ้านเมืองเพียงไร ก็ไม่มีโอกาสได้ตายอย่างรัฐบุรุษของชาติ แต่ตายนอกประเทศที่ตนเองกอบกู้มันเอาไว้ และที่ร้ายที่สุด ก็คือความแตกแยกชนิดเอากาวอะไรทา ก็ไม่ยอมติด นั่นคือความอาถรรพ์ของดวงชะตาเมือง และรัฐบาลชุดนี้ที่ถือเอาฤกษ์วันที่ 3 ตุลาคม สิ่งที่จะเกิดก่อนอื่นที่ไม่สามารถจะแก้ไขก็คือ ความแตกแยกที่จะต้องแตกกันขนาด ต้องพังกันไปข้างหนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัย ถึงแม้ว่ามีโอกาสได้ตั้งกระทรวง มาถลุงเงินประชาชนอย่างสนุกมือ แต่ก็จะต้องระวังอาถรรพ์และคำสาปแช่งของโบราณนั้นไว้บ้างก็ดี เพราะเสาหลักเมืองยังอยู่ อาถรรพ์และเสียงสาปแช่งจะไม่หายไปไหนเสีย ถ้าหากเกิดความสกปรกหรือผิดพลาดอะไรขึ้นมา เจอพิษงูเล็กชุดนี้แน่นอน สมเด็จพระ